สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ คลิปนี้จะพาไปอุทยานแห่งชาติไทรทองค่ะ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งหน้าฝนแล้วปีหนึ่งดอกกระเจียวบานเพียงครั้งเดียวค่ะ ปีนี้สวยมากๆเลย ยิ่งอยากให้เพื่อนๆพลาดนะคะ มีโอกาสต้องไปให้ได้ค่ะ ไปรับชมคลิปกันเลยนะคะ นี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุ่งบัวสวรรค์หนึ่งสวยมากๆเลยค่ะ นี่เลยน้องบานเต็มทุ่งไปหมดเลยค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้บานแล้ว 85% นะคะ ได้ถึงวันแม่เลยค่ะ อยู่ยาวๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ผาหำหดค่ะ นี้เราก็อยู่ริมหน้าผาเลยนะคะ ซึ่งด้านล่างนะคะก็จะมีหมอกหนามากมองไม่เห็นวิวข้างหน้า ตอนนี้เรากำลังดูผีเสื้อกันอยู่ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ